พันตำรวจตรีบรรจงภาโคตรสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีค่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจค่ะพยายามที่จะขับรถเก๋งมิตซูบิชิมิราจสีเขียวทะเบียนอุดรธานีซึ่งจอดซ้อนคันบริเวณปากซอยเบญจางหนึ่งถนนเบญจางเขตเทศบาลนครอุดรธานีโดยตำรวจจราจรนะคะได้ล็อกล้อพร้อมกับติดป้ายแจ้งเตือนบริเวณหน้ากระจกค่ะแต่ก็ไม่สนใจนะคะพยายามที่จะขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปเกรงว่าในรถนั้นจะมีของผิดกฎหมายจึงได้นำกำลังรุดไปตรวจสอบค่ะ เมื่อตำรวจนะคะไปถึงที่เกิดเหตุก็พบรถเก๋งคันดังกล่าวค่ะจอดอยู่ที่กลางถนนที่ล้อหน้านะคะก็ยังถูกล็อกล้อไว้แต่ว่าไม่พบเจ้าของรถค่ะ ตรวจสอบภายในรถพบชุดเครื่องแบบตำรวจยศร้อยโท รองเท้าคอมแบกมุ้งที่นอนบัตรข้าราชการกระบุยศดาบตำรวจสังกัดสภ.บ้านค่ายแล้วก็มีหนังสือคำสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่สภ.กุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งจากการสอบถามเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะบอกว่าช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะได้มาเปิดร้านเห็นชายสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงสีกากีผมสั้นค่ะเดินเซ ลักษณะเนี่ยคล้ายกับคนเมามาจอดรถเก๋งอยู่กลางถนนค่ะเยื้องกับหน้าร้านก่อนที่จะเดินข้ามถนนไปปัสสาวะ ต่อมาค่ะก็มีตำรวจจราจรมาล็อกล้อเพราะว่าจอดกีดขวางไม่นานนะคะเจ้าของรถก็เดินกลับมานะคะแล้วก็ขับออกไปค่ะซึ่งก็คงไม่ทันสังเกตนะคะว่ารถของตนเองเนี่ยโดนล็อกล้อแล้วแต่ก็ขับไปไม่ได้ค่ะขับไปได้ไม่ไกลจากนั้นนะคะได้ลงรถไปทางสามแยกเทพธิดาตำรวจก็ได้ตามหาเจ้าของรถค่ะแต่ไม่พบจึงได้ประสานตำรวจจราจรให้มานำรถไปเก็บไปที่สภ.เมืองอุดรธานีค่ะรอให้เจ้าของรถมาติดต่อ ซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ได้มีการโทรศัพท์ไปสอบถามที่สภ.กุดจับ ก็ได้รับการยืนยันนะคะว่ามีชื่อดาบตำรวจที่ระบุในบัตรรับราชการอยู่ที่สภ.กุดจับจริงค่ะ
โมงครับมามาจอด
ก็ประมาณเกือบสิบโมงแหละค่ะเพราะว่ามาทำงานนะคะ
อ่า
ค่ะ
ตอนนั้นเสียงดังไหมรถขี่มา
ไม่ก็ ตอนแรกก็เห็นเขาจอดอยู่ตรงนั้นเอ๊ะข้ามไปฉี่ ไปฉี่แล้วทีนี้ก็
อืม
เราก็เดินจอดรถก็จะมาเปิดร้านก็เลยเอ้ารถทำไมมาจอดตรงนี้แล้วก็เห็นเขาเดินข้ามมา ข้ามมาแล้วก็เห็นอาการเมาโอ้เราก็กลัวอยู่แล้วก็มาเปิดฝั่งทาง คนขับคนนั่งนะคะ แล้วเขาก็เดินเดินเดินก็มองอยู่ว่าเอ้าเขาจะไปไหน ก็เดินเดินเดินแล้วก็ข้ามไปนู้นก็เลยโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง ไอ้เราก็กลัว
เขามากี่คนครับ
คนเดียว
มีอาการยังไงบ้าง
อาการคนเมานั่นแหละค่ะเดินเข้าป่า
ใส่ชุดอะไรครับพี่